มาเดินไปดิ
ระวังชน พี่พอดอย่าขึ้น
พอเดี๋ยวตีฮัก
จับมือ จับมือ
<laughs> น้องพอด น้องพอดมึนๆ อาคลิ้ง อาคลิ้ง
เร็ว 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 เร็ว
มาเร็ว คลิ้ง พาน้องภูมิกัน ไป ไป พี่พอดพาเลย พาคลิ้งไปที่บ้านเลย
พาไปบ้าน จ้าจ้า
เออ พาไปเลย
ไปเที่ยวกันไหม เดี๋ยวพี่ก็ไปกินตับ ตับ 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 ตับ
ตับ ตับ
ดูไปเลยทางนู้นคลิ้ง เออ เออ จูงน้องให้ดี จูงน้องให้ดี
ไปด้วยกันไหม พี่จะพาไปกินตับ ตับ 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 ตับ
มันกวนด้วยๆ แหละต้น บรรยากาศต้นเรียนครับ วันเย็น ต้นนี้ไม่สวย ต้องซ่อม ต้นนู้นด้วยนะครับ สองต้นที่ไม่สวย บรรยากาศเรียนวันเย็น ต้นนี้ใต้โคนปลูกน้ำเต้าไว้ด้วยครับ นี่แบบนี้ก็เรียกต้นแผ่น มาบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆ ตอนที่เรารดน้ำเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ว่าเพื่อน วันนี้ 15 มีนาคมนะครับ 2563 เก็บบรรยากาศไว้ ซับวาล์วน้ำครับ 15 มีนาคม 2563 เก็บบรรยากาศนะ แลการเจริญเติบโต เรียนนี้ปลูกวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ ปี 62 นะครับ กับผ่านมาเดือนนี้เดือนมีนา ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ช่วงหน้าแล้งก็ทดน้ำไป นี่เพิ่งวางระบบท่อน้ำเสร็จ ได้สักเดือน 2 เดือน ก็เรียนก็สดชื่นขึ้น บรรยากาศนะครับทั่วๆ ไป นี่ 6 โมงว่า 6 โมงกว่าแล้ว นี่จ่ามกกับเพื่อน สหายมก ผู้ช่วยดูแลเรียนครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านทุเรียนครับ ตอนนั้นก็ช่วยนะจ๊ะนะ ตอนนี้จะได้น้ำหนึ่งอย่างชัวร์คิดมั่ง ได้ทุกมือ ได้เกี่ยวลงเจอนั่น เกี่ยว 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 มันเนี่ย อันแต่พี่ต้องใช้เกี่ยวดึงนี่วะ มันโตระ รดน้ำนะครับ ช่วงเย็น น้องควายนู้นใช้วัววิทย์อยู่สองวัวครับ เราปลูกผักไปด้วย ผสมผสานกันไป อ๋อ ไหนไหน อ๋อ ได้เออ เตะยศเนี่ย เอา คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ บันทึกบรรยากาศนะครับ